ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของวันนี้ครับผมยังไม่รู้ว่าจะเป็นคนไหนครับแต่ความเคลื่อนไหวของสโมสรกิเลนผยองเมืองทอง ยุไนเต็ดทีมชั้นนำของศึกฟุตบอลลีเวอร์ลีก 2021 ที่อยู่ในระหว่างเลือกเฟ้นหานักเตะใหม่เข้ามาร่วมทัพในช่วงตลาดนักเตะรอบที่ 2 ของฤดูกาลนี้แหละครับอย่างไรก็ตามครับล่าสุดครับทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับได้รับรายงานมาว่ากิเลนผยองเตรียมที่จะเปิดตัวกองหน้าต่างชาติรายใหม่ในช่วงก่อนวันที่ 4 มกราคมที่จะถึงนี้ครับซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการลงทะเบียนนักเตะรายใหม่ของศึกฟุตบอลลีเวอร์ลีกในเลกที่ 2 นี้เลยครับโดยในช่วงของตลาดนักเตะรอบนี้ครับทางด้านเมืองทอง ยุไนเต็ดครับเพิ่งที่จะเปิดตัวนักเตะโควต้าอาเซียนไปแล้ว1รายนั่นก็คือทางด้านเจปเปอร์นิโฮมกองหลังดีกรีทีมชาติฟิลิปปินส์จากสโมสรยูการ์เด้นแต่ทั้งนี้ครับทางกิเลนผยองครับก็ยังเหลือพื้นที่ของนักเตะโควต้าต่างชาติอีก1รายครับนอกเหนือจากทางด้านลูคัสโลชาวิลเลียมพ็อกในโควต้าต่างชาติและทางด้านซาดอมมีซาเยฟในโควต้าเอเชียครับเนื่องจากสโมสรได้ตัดสินใจปล่อยทางด้านเจสซี่เคเรนปีกขวาชาวออสเตรเลียเชื้อสายฟิลิปปินส์ออกจากทีมไปเลยครับอย่างไรก็ตามครับซึ่งนักเตะใหม่ที่จะเข้ามานั้นครับคาดว่าจะเป็นนักเตะในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าตัวจบสกอร์ดีกรีทีมชาติหนึ่งในทวีปยุโรปที่มีความสูงใหญ่พักบอลได้ดีและสามารถลงมาล้วงบอลได้ดีอีกด้วยครับโดยนักเตะดังกล่าวยังไม่เตะถึงทางด้าน30 ปีครับรายนี้ครับเพิ่งจะคว้าตำแหน่งดาวซัลโวของลีกระดับรองในทวีปยุโรปมาแบบหมัดๆอีกด้วยแหละครับต้องติดตามกันต่อไปครับนี่ก็ใกล้วันที่ 4 เลยครับว่าจะเป็นนักเตะคนไหนแต่ถือว่าน่าจะสุดยอดเลยทีเดียวแหละครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่ทางด้านทีมชาติไทยช้างศึกครับทัพช้างศึกเดินทางถึงประเทศไทยเป็นเชียบเลยครับโดยมีแฟนบอลและสื่อมวลชนแห่ต้อนรับอย่างคับคั่งโดยทั้งหมดครับจะกลับสู่เข้ากระบวนการทางด้าน AQ เป็นเวลา1วันก่อนที่จะแยกย้ายกลับสโมสรเพื่อช่วยต้นสังกัดลุยศึกไทยลีกในช่วงลีกที่ 2 ต่อไปเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของทางด้านมาโน่ โพลกิ้งโดยมีทางด้านมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำเป็นผู้จัดการทีมหลังเสร็จสิ้นภารกิจด้วยการคว้าแชมป์ฟุตบอลของทางด้าน AFF Suzuki Cup 2020 ที่ประเทศสิงคโปร์ได้สำเร็จตามเป้าหมายเป็นสมัยที่6มาที่มากที่สุดในภูมิภาคอาเซียนแหละครับโดยล่าสุดครับเมื่อวันนี้ครับวันอาทิตย์ที่ 2 มกราคมครับเวลา 14:10 น.ครับบรรดานักเตะทีมชาติไทยได้เดินทางมาถึงท่ายานอากาศสุวรรณภูมิเป็นเชียบเลยครับโดยสายการบินของทางด้าน Smart Airways เที่ยวบินที่ทางด้าน W8703 ครับโดยมีแฟนบอลชาวไทยเป็นจำนวนมากที่ได้เดินทางมารอต้อนรับทัพช้างศึกในครั้งนี้อย่างคับคั่งเลยครับโดยนักฟุตบอลทั้งหมดครับก็จะเข้าสู่กระบวนการ AQ ครับตามมาตรการกำหนด 1 วันก่อนที่จะแยกย้ายกลับสู่ต้นสังกัดในวันจันทร์ที่ 3 มกราคมเพื่อเตรียมความพร้อมลุยศึกไทยลีก 2021 ที่จะกลับมาลงเตะในเลกที่ 2 ในวันเสาร์ที่ 8 มกราคมนี้เช่นกันเลยครับและทั้งนี้ครับสำหรับภารกิจต่อไปของทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับมีโปรแกรมลุยศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือก รอบที่ 3 ในช่วงวันที่ 8 11 14 มิถุนายนนี้ครับและหากผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายจะไปลงเตะที่ประเทศจีนระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนถึง 16 กรกฎาคม 2523 ครับก่อนที่ช่วงปลายปีเดือนของทางด้านพฤศจิกายนถึงธันวาคม 2022 จะลงป้องกันแชมป์ของทางด้านซูซูกิครับ 2022 อีกครั้งโดยเราประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งจาก AFF อีกครั้งแหละครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับมากันที่โค้ชเฮง วิทยา เหลากุลกันหน่อยครับกับอดีตนักเตะและกุนซือของทีมชาติไทยครับที่ให้สัมภาษณ์ถึงการแข่งขันของทางด้าน AFF Suzuki ครับ 2020 รอบชิงชนะเลิศนัดที่ 2 ของทีมชาติไทยครับที่เสมอกับอินโดนีเซียไป2-2 รวมผล 2 นัดทีมชาติไทยเอาชนะไปได้6-2 คว้าแชมป์สมัยที่ 6 ไปครองนะครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านโค้ชเฮงครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ครับว่าเกมวันนี้ช่วงแรกดูเหมือนนักเตะไทยผ่อนไปเยอะครับเพราะผลจากการเกมแรกที่นำห่างแต่เมื่อเสียประตูเร็วทำให้นักเตะของเราดูจะมีสมาธิขึ้นแต่ทว่าอย่างไรครับแม้จะเสมอในเกมนี้มันเป็นไปตามเป้าหมายแต่จริงๆอยากเห็นทีมชาติไทยเอาชนะมากกว่าเกมนี้ครับและสำหรับนักเตะชุดนี้ครับทุกคนมีคุณภาพทักษะส่วนตัวสูงอยู่แล้วครับผมว่าเป็นชุดที่แข็งแกร่งอย่างมากภาพรวมและผมอยากจะเห็นการเล่นพื้นที่เกมรุกในจังหวะสุดท้ายให้มีความชัดเจนกว่านี้อย่างเช่นการเจาะหน้าหรือหลังลายยังมีรูปแบบผมเชื่อว่าถ้าทำได้เราจะพัฒนาและทำให้เราเล่นเป็นทีมมากกว่านี้ครับและจะยกเกรดไปในระดับสูงเอเชียหรือเล่นฟุตบอลโลกได้เหมือนกันซึ่งผมอยากเห็นเด็กชุดนี้ไปเล่นฟุตบอลโลกเลยครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับส่วนผู้เล่นของทีมชาติไทยครับตลอดทัวร์นาเมนต์คงปฏิเสธไม่ได้ที่จะต้องยกให้กับชนาธิป สรงกระสินธ์เป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดและขณะที่ผู้เล่นหน้าใหม่อย่างทางด้านกฤษดากาแมนเซนเตอร์ของทีมที่เล่นได้อย่างนิ่งและมีมาตรฐานสูงในทัวร์นาเมนต์นี้ทั้งที่อายุน้อยก็ตามเลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับยังจำกันได้หรือเปล่าครับที่ทางด้านไมเคิล โอเว่นออกมา การันตีครับว่าทางด้านช้างศึกจะคว้าแชมป์อย่างแน่นอนตอนนี้เป็นความจริงเป็นที่เรียบร้อยครับและทั้งนี้ครับนับเป็นกระแสที่ฮือฮาพอสมควรกับการทำนายผลการคว้าแชมป์กับการแข่งขันในรายการ AFF Suzuki ครับ 2020 ครับซึ่งในระหว่างการช่วงที่การแข่งขันกำลังฟาดแข่งกันอยู่ทางไมเคิล โอเว่นก็ได้ออกมาตอบคำถามของทางด้านจอห์นลุกผู้สื่อข่าวชื่อดังจากช่องทางด้าน Fox Sports โดยขอให้เห็นความว่าครับทางด้านทีมชาติไทยจะเป็นแชมป์ในการแข่งขันอาเซียนครับและผลสุดท้ายก็เป็นเช่นนั้นจริงๆหลังทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียไปด้วยสกอร์รวม6-2 คว้าแชมป์สมัยที่ 6 ไปครองได้อย่างยิ่งใหญ่เลยครับอย่างไรก็ตามครับนอกจากประเด็นดังกล่าวที่ดาวยิงของฉายาทางด้านเบบี้โกครับได้ออกมาทำนายผลการคว้าแชมป์ในรายการอาเซียนครับออกมาแล้วครับยังมีอีกหลายประเด็นที่ไมเคิล โอเว่นได้ออกมาร่วมพูดคุยกับทางด้านจอห์นลุกซึ่งเป็นประเด็นที่แฟนบอลไม่ควรที่จะพลาดครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดถึง2ทีมเก่าอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทางด้านลิเวอร์พูลรวมไปถึงร่วมพูดคุยเกี่ยวกับ2สุดยอดนักเตะในวงการลูกหนังในยุคปัจจุบันอย่างคริสเตียโน โรนัลโดและทางด้านลีโอเนล เมสซี่อีกด้วยแหละครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมันยังไม่ official จากทางสโมสรก็ยังถือเป็นข่าวลือครับเมื่อทางด้าน FC ริวกิวบรรลุข้อตกลงยืมตัวทางด้านสิทธิโชค ภาโสจากชลบุรี FC กับร่วมทีมลุย J2 ในเลกที่ 2 แล้วครับโดยเจ้ายาจะเดินทางไปวันที่ 1 หรือ 2 มกราคมนี้ครับเพราะทางด้านรัฐบาลญี่ปุ่นเปลี่ยนระบบโควิด -19 ต้องมาก่อนวันที่ 15 มกราคมเบื้องต้นเป็นดีลที่เจ้าตัวอยากกลับไปสู่ทีมอีกครั้งครับและทางญี่ปุ่นก็ตั้งใจใช้ดาวเตะพรสวรรค์สูงรายนี้จริงๆอยู่แล้วครับและส่วนเบอร์ 8 ที่เขาจะได้ใส่จะว่างลงในเลกที่ 2 ครับแต่เจ้ายามีสัญญาอยู่กับทีมอีก 5 ปีกับชลบุรี FC เลยครับ และขณะเดียวกันครับทางด้านโค้ชเฮง วิทยา เหลากุลครับประธานพัฒนาเทคนิคของสโมสรชลบุรี FC ครับยังได้พูดถึงดีลนี้เช่นกันครับว่าจริงๆต้องบอกว่าปกติทีมญี่ปุ่นหรือทีมในเกาหลีใต้หากนักเตะหมดสัญญาเขาจะไม่สนเลยครับแต่สำหรับเจ้ายาในช่วงที่ผ่านมาจะไม่ค่อยได้ลงสนามแต่ทางด้าน FC ริวกิวกลับติดต่อมาว่าต้องการเพิ่มทีมต่อและเพิ่มเงินเดือนให้แหละครับและทั้งนี้ครับก็แสดงให้เห็นว่าเขาเห็นอนาคตของเจ้ายาทีแรกผมก็คิดว่าหากเจ้ายาลงสม่ำเสมอครับก็น่าจะไปเจลีก 3แต่เมื่อ FC ริวกิวยื่นข้อเสนอมาเพิ่มเงินเดือนให้ผมก็มั่นใจว่าเจ้ายาจะทำได้จะเป็นกำลังสำคัญของทีมในปีหน้าอย่างแน่นอนเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ